แพต-ชญานิษฐ์ค่ะ รับบทรุจาในเรื่อง Crack ค่ะ ภาพหวาด
หม่ามี๊ รูปตาเป็นยังไงเหรอ ทำไมเรเชลไปดูไม่ได้
รูปคุณตาน่ากลัวเกินไปค่ะ
แล้วหม่ามี๊ไม่กลัวเหรอ
ตัวรุจาเองเป็นตัวละครที่มาพร้อมกับความเว้าแหว่ง ความเจ็บปวด แล้วก็ปวดร้าวระดับมวลมนุษยชาติที่มารวมอยู่ในตัวละครนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าบทเรื่องนี้ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ตัวละครไปเรื่อยๆ เหมือนเป็นบทที่แบบกลั่นแกล้งความรู้สึกกลั่นแกล้งโชคชะตาต่างๆกับตัวละครนี้อะไรเงี้ย บอกเลยว่าบทค่อนข้างเขียนให้ตัวละครก้าวกระโดดลงไปในก้อนอารมณ์ที่ extreme ขั้นสุดอะเป็นการร่วมมือกันระหว่างตัวละครบทและตัวเราเองอะที่ต้องกล้ามากพอที่จะกระโดดลงไปในหลุมแห่งความกลัวตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีเราก็ตั้งคำถามกับตัวเองเหมือนกันว่าเวลาเรา perform ความกลัวจริงๆร่างกายเรากลัวได้แค่นี้หรอ หรือจริงๆแล้วมันมีหลุมที่อยู่ในหลุมอีกทีนึงที่เราจะกระโดดลงไปแล้วกลัวกว่านี้ได้อีกไหมอะไรอย่างเงี้ยแพทรู้สึกว่าณ moment นั้นน่ะก็ดีลกับตัวเองว่าฉันต้องไปได้อีก มันไม่ใช่แค่โอ๊ยกลัวกลัวเฉยๆ แต่ว่ามันคือกลัวที่ลึกลงไปมากๆอ่ะเรารู้สึกว่านักแสดงทุกคนจะรู้สึกว่าถ้าเราก้าวกระโดดแล้วไปในขอบเขตที่เราไม่เคยไปอ่ะมันจะ satisfy มากในด้านนี้อะไรเงี้ย พอเราแบบกระโดดลงไปในจุดที่เป็นพื้นที่ที่ในชีวิตนี้เราไม่เคยได้ไปมาก่อน มันก็เลยเกิดแบบความ after shock ของ emotion มั้งที่พอมันคัดไปแล้วมันยังเป็น energy ที่มันยังอยู่อะแล้วเรารู้สึกได้ว่ามันอยู่จริงๆ แล้วเราไม่รู้จะทำยังไงให้มันออกไปอะเราก็เดินไปจับมือ acting coach ว่าแบบช่วยด้วยค่ะ ไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ย แล้วก็โชคดีมากที่เราเจอ acting coach ที่เขารู้ว่าเราทำงานกับร่างกายยังไงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ช่วยให้ release ออกไป เขาก็เป็นคนบอกแล้วว่าแบบอยู่ตรงนี้ใช่ไหม เขาก็จะแบบอารมณ์ emotion และพลังงานมันอยู่ตรงนี้ใช่ไหม ให้แบบกรี๊ดมันออกมา เอาออกมาพูดออกมาอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้ง่าย แต่ว่าบางครั้งเราก็ยอมแลกกับมันเหมือนกันอะไรเงี้ย ที่จำได้ไม่ลืมเลยนะ คือวันที่น้ำป่าลง <laughs> มีตัวละครเยอะมากในซีนก็ผัดกันถ่ายผัดกันเปลี่ยนเข้ามาแต่คือเป็นซีนที่เป็นบ้านที่อยู่ในป่าเนี่ยแหละ ซึ่งบ้านตรงนั้นเนี่ยข้างๆเนี่ยมันจะเป็นลำธารแล้ววันนั้นน่ะฝนตก ซึ่ง มันก็เป็นซีนที่จะต้องมีฝนอยู่แล้ว ก็มีรถฝนก็ด้วยอะไรอย่างเงี้ย เซตตอนนั้นมัน real มาก ทาง production แล้วก็ทางผู้กำกับก็ตัดสินใจที่จะถ่ายต่ออะไรเงี้ย แล้วตอนจังหวะหนึ่งที่ทีมไฟอ่ะเอาไม้ยาวๆอ่ะแล้วก็ผูกเชือกไว้ โบสีแดง โบสีเขียว โบสีขาว เอาไปปักไว้กลางแม่น้ำ ถ้าน้ำมันขึ้นถึงอันเนี้ยแปลว่ายังถ่ายต่อได้อยู่อีกนิดเดียว แต่พอมันขึ้นถึงสีเขียวเมื่อไหร่แปลว่าต้องวิ่ง คนคือลุ้นมากก็ถ่ายไปเรื่อยถ่ายไปเรื่อยก็ยังโอ้ผวามองมองมองตลอด ก็มีทีมไฟตะโกนขึ้นมาว่าเขียวแล้ว ทุกคนคือรวบไฟแล้ววิ่งออกจากเซตอะแบบว่าน้ำคือแบบขึ้นมาสนุกมาก คือสนุกมากแต่ว่ารู้สึกว่ามันคงหายนะต่อช่างไฟนึกออกปะที่เขาต้องแบบแบกไฟที่แบบใหญ่มาก 5K วิ่งอะไรอย่างเงี้ยคือเราแบบมองบรรยากาศแล้วรู้สึกว่า เอาวะ <laughs> สักครั้งในชีวิตที่แบบ กองถ่ายวิ่งหนีน้ำป่าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าจำได้ไม่ลืมเลย จริงๆพี่ท็อปเป็นคนเก่งมากเลยนะสำหรับเราอะแล้วก็เป็นผู้กำกับคนแรกเลยมั้งที่เขามี storyboard ทุกซีนที่อยู่ในหัวเขาอะมาคุยกับเราตอนที่อ่านบท แบบว้าว พอมันต้อง emotion ตัวแพทเองจะชอบมีความแบบกบฏนิดหน่อย ในซีนพี่ท็อปก็จะมาคุยว่าเมื่อกี้พี่โอเคมากเลยนะเรื่องอารมณ์แต่ช่วยหันมาหรือว่าช่วยทำให้ภาพมันเป็นแบบที่พี่คิดได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราเข้าใจเขาเหมือนกันว่าถ้าเราทำแบบนั้นมันจะสวยมากเลยนะแต่บางทีอ่ะพี่กำหนดอารมณ์หนูไม่ได้เข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะมีการแบบว่าเราก็ไม่ยอมเขาก็ไม่ยอมซึ่งสุดท้ายแล้วหนูก็ทำให้เขาอยู่ดี เราก็ต้องยอมรับเหมือนกันว่าโอเคในทางอารมณ์เราเมื่อกี้เรารู้สึกว่ามันดีกว่าแต่ว่าในเชิงภาพอะเราก็ต้องให้เขาจริงๆซึ่งเรื่องนี้เราต้องยอมพี่ท็อปจริงๆว่าเป็นผู้กำกับที่มี vision แล้วก็ภาพในหัวที่ออกมาได้สวยมากๆจริงๆอะไรเงี้ย เรามีความหวังนะเรามีความหวังว่าคนจะชอบแล้วก็จะรู้สึกบีบคั้นแล้วก็รู้สึกเจ็บปวด แบบที่หนังต้องการจะให้รู้สึกอะไรอย่างเงี้ยสิ่งที่อยากจะบอกก็คือมันเป็นหนัง horror ไทยที่เป็น gothic horror ที่เราจะเห็นได้น้อยมากในหนังไทย เราเองที่มีโอกาสได้ delivery อารมณ์ต่างๆในหนังเรื่องนี้เรารู้สึกว่าทั้ง partner เราแล้วก็น้องๆทุกคนอะไรเงี้ยหรือว่าทีมงานทุกคนก็ค่อนข้าง delivery ทุกอย่างออกมาได้ดีมากๆคิดว่าคนดูจะได้ตกตะกอนแล้วก็ดำดิ่งลงไปในความรู้สึกหลังจากที่ดูหนังเรื่องนี้จบแน่นอนค่ะ